เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วย วันนี้เรามาพบกับเกม Far Cry สาม part ที่สองกันนะ วันนี้ก็เหมือนว่าเราได้เจอเพื่อนคนหนึ่งแล้ว ที่ชื่อว่าลิซ่าหรืออะไรทำนองนั้นนะครับ วันนี้เดี๋ยว
What's this outpost they've taken Lisa to?
เดี๋ยวไอ้นี่มันก็จะพา
The outposts are strongholds found throughout Rook Island.
ตอนนี้ มันจะพาเราไป
Vaas's pirates hold them to control the surrounding area.
ยึด ค่ายนะครับ มันแล้วว่าเราจะพาไปยึด ค่าย
So we're heading into a fight.
Yes, a worthwhile one.
เราจะต้องไปสู้กับพวก เสื้อแดง
Rescuing your friend will kill two pigs with one stone.
เอ้ยเอ้ย กวางระวัง ระวังระวังเอาไม่เดี๋ยวนะ
We are at war with Vaas. Taking outposts from the pirates is key to reclaiming the island.
นึก ว่าจะต้อง นึกว่าจะต้อง ผ่าท้องมันซะแล้ว
We conquer one for the Rakyat, the area becomes safer.
เหมือนว่า
This means faster travel for everyone.
ไม่มีเพื่อนเราเอาไม่ใช่คนไปคนละทางกัน
New opportunities to develop your skills as a warrior.
อ๋อ เอานี่ไงเพื่อน
Who's in the truck?
เฮ้ย ไอ้กวางนี่ทำไม
Rakyat warriors, the true Rakyat, who live at the heart of the island.
มันอยู่เยอะกันจังวะ มันไม่กลัวตายเลย หรือไง
The Tatau
สงสัยมัน
will help them to trust you.
มันไม่กลัวตายอะครับ
Look, I appreciate your help, but I just want to save Lisa and my friends.
ดูท้องฟ้าดูวิวดูวิว สวยๆ
My brother.
โอ้สะพาน
This is the only way to get them back alive.
ไม้ อันนี้อันตรายเหมือนกัน ก็อันตราย
You escaped the slave camp.
อยู่นะกวางมาอีกแล้ว
You survived.
เอ๊ะ สวนสัตว์นี่เขาปล่อยอย่างนี้เลยหรือไงเอา
It is time to fight. We are all equal, Jason.
ไม่ใช่นะ
The difference lies in those who do not act.
ก็
That
มาถึงแล้ว
is the difference.
เตรียมตัวกันตอน
All right,
นี้กำลัง
let's do this.
Like you,
กำลังจะลง ไป
I was once a stranger here.
โอเค เหมือนว่า
You are not alone, my friend.
เราจะต้อง บุกคนเดียว
We will wait for you to begin the attack.
ด้วย และก็ไม่มีเพื่อนช่วย มันเราต้องสเตลครับ โอเค ตอนนี้เราต้องรีบเดินนะ
Now,
รีบเดิน โอเค ไปแบบ ไปแบบเบาๆ อย่าให้มันรู้ โอเค ไปไป
Lisa, I'm coming.
สะ ฉันมาแล้ว เฮ้ย หมาเห็นบอกว่า เฮ้ย มีคนเห็นเหรอ เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่เดี๋ยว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 ดูสิดูดิ หาดูดิ ไหนไหนไหน เอ้านั่นไง
Lisa, I'm here!
พูดเสียงดังทำเจสันพูดเสียงดังทำแมว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาไปซะหนึ่งดอก เอาไปซะหนึ่งดอก อุ้ย เสียงอะไร เอาไปอีกดอก เอาไปอีกดอกระเบิด ระเบิด เออเออโอ้ยเกือบไปแล้วมั้ยล่ะ โอเค เอาอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว โอเคเบาๆใจเย็นๆใจเย็นๆแล้วก็วิ่งเข้าไป take down วิ่งเข้าไป take down เออไม่รู้จักซะแล้ว เจสันชาย เอาไหมจะหยิบระเบิดทำไม วิ่ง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 เอาไปอีกดอก เอาไปอีกดอก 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 เอ โอ้ยึดสำเร็จแล้ว ว่าแต่ว่าเจสันอยู่ไหน ดูสังเกตดูดีๆไม่มีเจสันนะ เมื่อกี้ถ้าใคร
Lisa, where are you?
มองไม่เห็นก็กอกลับไปดูก็ได้
Ah.
โอเค
Everything's gonna be okay, Lisa!
โอเคลิซ่า ฉันมาแล้ว
They're all gone! You're safe now!
เปิดประตู อาจจะลิซ่าไม่อยู่ ครับ
She's not here.
หวังว่าลิซ่าจะ
The outpost near Amanaki is under attack. Where is the American prisoner?
อะไรวะ มันพูดอะไรกันก็ไม่รู้นะ
We lost her. What? She escaped on the west side of the fucking island.
เหมือน ว่า ลิซ่าจะไม่ อยู่ที่นี่
Tell you about it when we get there.
She escaped.
ก็
Jason, you are worthy of the tattoo.
เจสัน อยู่ นายทำดี มาก
Worthy to walk the path of the warrior.
เยี่ยมโอ้มีคนชมเราด้วยเว้ย โอเคมาแล้ว
We found one of your friends at the colonist's house.
มันบอกว่ามันบอกเพื่อนของนายจะไม่อยู่ที่นี่นะ
Doctor Earnhardt to the west. Huh, but do not worry.
เหมือนตุ๊ด เลยไว้
Is he safe there?
หน้ามัน
The doctor will be waiting for you.
หน้ามันเหมือนตุ๊ด เลย
To the west. Did he tell you which friend?
No, but we will keep continuing our search for the others.
โอ้ โห
I will radio you if we hear more.
มาบุก เนี่ย มาบุกค่ายเนี่ยมี คนมีเราคนเดียวนี่นะที่สู้
Keep your head up, Jason. The tribe is very impressed with you.
มันน่ารักจริงๆเราอุตส่าห์สู้แทบตายโอเคฮะมันเปิดไปแผนที่ มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเราต้องหาดูดีๆไม่มีเว้ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ โอเคช่างมัน โอ้ภารกิจสำเร็จ ตอนนี้เราขอไปโดเงินก่อนดีกว่า ไม่ใช่เอาปืน เอา โดเงินอ่ะมันว่าเราจะ เอ๊จะเอา นะหาหาศัตรูอีกคนนึงนะเราจำได้ว่าเรา ฆ่าไปแล้วเออช่างมันเถอะ ไปดีกว่า เรารีบไปกันเถอะ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป โอเคขึ้นรถ <coughs> ขึ้นรถกัน เหมือนโอเค รถในเกม Far Cry นะบอกได้เลยนะ ว่าขับยากโคตรขับยาก มันเป็นอะไรที่ขับยากสุดๆเออน่าชนเออชนไปมั่วเอาหมาเฮาหมาเฮา หมาเฮาเออเออเออชนชนเอาไปเอาเข้าไป อืม บอกเลย ไม่กี่นาทีรถพัง ครับลองหาดูสิอันนี้ไม่ใช่ เอ๊มันอยู่ไหนวะ เอเอานี่ไงด็อกเตอร์ ครับเรา คว้าไปอีกที่หนึ่งก่อนนะครับเพื่อที่จะไปเดินทางเร็วกว่าเดิม คราวนี้ก็ น่าจะเจอเพื่อนนะ ก็ขอให้เจอแล้วกัน โอเคครับเรารีบไปกันดีกว่า ข้ามไปข้ามตรงนี้ไป แล้วก็ไปไหนต่อ โอเคกระโดด ข้ามมันตรงนี้ โอ้ ไกลไปมั้ง ไกลไกลเดี๋ยวหาทางลงก่อน โอเคหาทางลงก่อน อย่าตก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  โอเคสไลด์แบบนุ่มนวลนะ เราต้องว่ายน้ำไปอ่ะ เรือหาเรืออ้อนั่นไง มีเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะเขาเรียกว่าเรือแล้วกัน โอเคครับเราขับเรือเอ้ยเออขับเรือไป เขาเรียกอะไรสักอย่างเนี่ยนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน โอเคตอนนี้เราก็กำลัง ไป หา เพื่อนที่ชื่อว่าเป็น เพื่อนนะเพื่อนที่อยู่ใน part แรกอะ ลิซ่าสักอย่างนะ โอเคครับตอนนี้ก็ จากทุก part ดูทุก part เอ้ยจากทุกคลิปนะเหมือนว่าจะไม่มีเสียงพูดก็เพราะว่าไมค์เสียก็เพิ่งได้ เพิ่งทำไมค์เสร็จก็ ก็นั้นนะอุ้ยมีคนเห็นเออจะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีไฟแดงไว้ เฮ้ยเรารีบว่ายว่ายหนีว่ายหนี น้ำตื้นแค่นี้ก็ยังว่ายนะ มันเป็นอะไรที่ สุดยอด เฮ้ยเฮ้ย โอ้มันตั้งอย่างนี้เลยวะ สามตัวโอเคเรา ย่องย่องไปนะ อย่าเสียงดังโอเค มันจะเห็นไหมวะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอาควายไม่เห็นเอาควาย เกมสมัยนี้ก็ อืมโอเค ผมว่าจะอยู่อีกไกลก็ ไกลเกิน โอ้ย เฮ้ยพวกนี้มันเห็นเหรอ อ๋อไม่ใช่ รู้ว่ามันล่ากวาง อ๋อ กวางน้อยกวางน้อยคอยใจถูกล่าซะงั้น โอ้ยมันเห็นไหมมันเห็นไหม มันเห็นหรือเปล่า เสียวมันเห็นเนี่ยเสียวมากเลย โอเค เราก็รีบไปกันก่อน หาทางขึ้นดีๆ ก็จะหาทางขึ้นยังไงดีเนาะ โอเคครับเจอโบราณสถาน โอ้ขึ้นไม่ได้ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ติดติดติด เหมือนว่าเถาวัลย์ตรงนี้จะขึ้นได้นะ โอเค ตอนนี้ก็ขึ้นไปถึง ไหนวะ มันว่าโอ้โห โอเคเราโหนสลิงแล้วกัน เซอนี่ เราก็รอไปก่อน จนกว่าจะก็ถึงแล้วอะไรวะ เร็วจริง โอเคครับตอนนี้เราก็จะไปยอดเขานู้นนะครับ ที่เพื่อนเราอยู่ เหมือน เหมือนว่า ตอนนี้เราต้องว่ายน้ำไม่มีจระเข้นะ เกลียดมี ภาคนี้มีจระเข้ไหมวะแต่ว่ามีนะผมเคยเห็นอยู่ เฮ้ยตัวอะไรวะ แกะเอามี เฮ้ย ตัวอะไรมันช่างมันไป แต่ตอนนี้หาทางขึ้นได้ยากมากโอเคก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงหน้าที่ตรงนั้นแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินนะ เดี๋ยวก็ ก็ถึงเวลาอันสมควรกับ part นี้แล้วนะ เดี๋ยวก็ใครที่ชอบก็กดไลค์กด subscribe ได้นะครับ นี่ก็เป็น part สุดท้ายแล้ว ขอบคุณที่ติดตามมานะครับ ก็ใครที่สนุกก็กดอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับอันนี้บ๊ายบาย